สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับสมชัยเลสซิ่งครับ ทางช่องเคล็ดลับมอไซค์ วันนี้ผมจะมารีวิว การไล่เกียร์ครับ การไล่ดูเกียร์ของ คาวาซากิ GTO ครับ Mark โฟร์ ครับคันนี้เป็น Mark โฟร์ ก็จะมาไล่ เกียร์ให้ดูครับผม ว่าเกียร์ไหนคือเป็นเกียร์ไหนครับ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์เนี่ย มันเข้าเกียร์ได้สุดทุกเกียร์หรือเปล่าครับ ก็เชิญรับชมครับ สำหรับ อ่า GTO ครับจะมีห้าเกียร์ครับ จะมีหนึ่ง สองสามสี่ห้าครับ มีห้าเกียร์ครับหกกับเกียร์ว่างครับ ไม่ไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวกับเกียร์เกียร์ว่างนะครับ ห้าเกียร์ครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกอันนี้หกเกียร์ครับ ตัวนี้เป็นเป็นเฟืองสตาร์ทครับ ล่างสุดนี้เป็น อ่าเป็นฟันของเฟืองสตาร์ทครับ ไม่เกี่ยวกับเกียร์ครับผม เกียร์นี่คือหนึ่ง สอง สามสี่ห้าครับ มีห้าเกียร์ครับผม คราวนี้เราก็มาไล่ครับผม ไล่เกียร์ว่าเกียร์มันเข้าสุดทุกเกียร์หรือเปล่าก่อนที่เรา จะ อ่าประกบแข้งครับ ถ้ามันเข้าไม่ได้ไม่ปกติมันก็จะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ลื้อมาอีกครับผม มาดูกันครับ เกียร์ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเฟืองขับครับ เกียร์หนึ่งเฟืองขับมันจะเล็กครับนี่ครับเกียร์หนึ่งเฟืองขับจะเล็ก ตามขึ้นมาก็เป็นเกียร์สองใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็เกียร์สามครับ เกียร์สี่เกียร์ห้าครับ ถ้าเป็นเฟืองตามครับ มันก็เฟืองขับมันจะอ่าเฟืองตามจะใหญ่ครับหนึ่งสอง สาม สี่ห้าครับ ประมาณนี้ครับผม คราวนี้ก็จะมาไล่เกียร์ให้ดูครับว่า อ่า เกียร์มันว่างเปล่าครับ ตอนนี้เกียร์ว่างไหมไม่ว่างครับ เราจะไล่เกียร์ว่างก่อนครับ นี่เกียร์ว่างครับ ว่าง นี่ อ่า เฟืองสเตอร์จะไม่ตามครับ ถ้าเป็นเกียร์ว่างครับ เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่ง ปั๊บ เฟืองของเกียร์ สี่ครับ จะลงไป ไปกบไปขับเกียร์ ไปขับฟัน ฟันตามของเกียร์หนึ่งครับ มันก็จะทำให้ อ่า นี่ครับเห็นไหม เราเตอร์มันตามครับ เขาปั๊บมันก็จะวิ่งตามครับทำให้รถวิ่งครับ เกียร์หนึ่งเขาได้ครับ อันนี้คือเกียร์ว่างครับนะครับ งัดขึ้นมานิดนึงก็เป็นเกียร์ว่าง เกียร์สองครับ เกียร์สอง เกียร์สองตัวนี้ อ่าเฟืองเกียร์สี่จะเลื่อนขึ้นมาขับเกียร์สองครับ มาเกาะกับเกียร์สองครับเข้าไปครับเกียร์สองครับ เกียร์สอง เกียร์สามครับ เกียร์สามตัว เฟืองขับ เฟืองตามของเกียร์ห้าครับ จะลงมาขับเกียร์ จะลงมาเกาะเกียร์สามครับ เกียร์สามครับ เกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ครับนี่ครับเกียร์สี่ เฟืองขับของเกียร์สามจะมาล็อกที่ เกียร์สี่ของ เฟืองขับครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงครับไม่เข้าทาคนที่ไม่เข้าใจก็จะลำบากครับ แต่เราต้องต้องหมุนให้ดูว่า มันเข้ากันทุกเกียร์ครับมันเกาะกันได้ทุกเกียร์ครับ เกียร์ห้าครับเกียร์สุดท้ายครับ นี่ครับ มันจะเขาก็จะ ตัวนี้มันจะตามมันจะอยู่ด้วยกันครับ มันจะติดกันเฟืองสองตัวนี้ ตัวเฟืองขับครับ ของเกียร์ อะไรเนี่ย เฟืองขับของเกียร์สองแล้วก็เกียร์สี่ครับ มันจะกดอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะ เลื่อนขึ้นมา มาล็อก เฟืองขับของเกียร์ห้าครับ มันก็จะ ได้ครับตามครับ มันก็อยู่ที่คนเข้าใจครับผมถ้าเข้าใจมันก็จะดูได้ครับคนมาอธิบายอาจจะอ่า อาจจะบอกไม่ถูกเท่าไหร่ครับผมก็เข้าใจเฉพาะได้เฉพาะตัวเองบอกได้นิดหน่อยครับผมถ้าใครอยากสนใจอยากถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวก็จะตอบให้ครับผมตอนนี้คือเกียร์ว่างครับเออเกียร์หนึ่งครับเกียร์หนึ่ง ก็คือตอนนี้ก็คือเข้าได้ทุกเกียร์ครับ หนึ่งถึง หนึ่งถึงห้าครับเข้าได้ทุกหมดทุกเกียร์ครับ คราวนี้ก็เกียร์ว่างครับปั๊บเราเวลาเราประกอบเราก็จะประกอบที่เกียร์ว่างครับ จะไล่เกียร์ให้ดูใหม่ครับ เกียร์หนึ่ง ของเฟืองตามครับ เริ่มจากใหญ่ไปเล็กครับ หนึ่งสอง สาม สามหรือเปล่าสามตัวนี้หรือเปล่า หนึ่ง สองสามสี่ห้าครับ ถ้าเป็นเฟืองขับครับ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับผมมัน ระหว่างสี่อ่า สี่กับสามนี่รู้สึกว่ามันจะชิดกันครับจะใกล้กัน สามน่าจะน่าจะใหญ่กว่าครับตัวบน หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สำหรับใครที่ รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม อาจจะเกี่ยวกับคาวาซากิ GTO เหมือนเดิมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ